คาถาหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานเป็นพระที่เชี่ยวชาญทางด้านเมตตามหานิยม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คาถาเงินล้านของหลวงพ่อปาน เป็นบทสวดที่ช่วยเสริมดวงด้านการเงิน เพิ่มโชคลาภและดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต มีความเชื่อว่าผู้ที่สวดคาถานี้เป็นประจำ จะช่วยให้เงินทองไหลมาเทมา ปลดหนี้ได้ไวยิ่งขึ้น